อันนี้ไม่ใช่หญ้านะที่ FC เห็นนะคนอีสานเขาเรียกอะไรเดี๋ยวผมเขียน ต้นเลา เวลาเขาออกดอกอะดอกเขาจะไปเนี่ย มันอยู่ไกลๆดอกเขาไปทำไม้กวาด ภาคกลางเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้เนาะ เหมือนหญ้า <laughs> เหมือนหญ้า มันไม่ใช่หญ้าเขาเรียกต้นเลา เวลาออกดอก ถ้าเต็มสวน มันจะสวยมากแล้วเขาจะเอาดอกมัน ตัดเอาแต่ดอกมันแล้วไปตากแดด พอมันแห้งใช่ไหมที่เขาก็จะเอา เท้าอ่ะขยี้ขยี้ขยี้ให้ไอ้ที่มันเป็นฝอยๆมันหลุดไปฝอยๆมันอ่ะ ก้านมันเนี่ยหลุดออกไป มันก็จะเหลือแต่เส้นใย เราก็เอาเส้นใยมันมาทำไม้กวาดไง คนอีสานเรียกดอกเลา คนภาคกลางเขาเรียกอะไรผมไม่รู้ คนภาคกลางเขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้แต่คนอีสานเขาเรียกว่าต้นเลา เมื่อก่อนเขาไปเก็บเอาตามป่าตอนหลังมันไม่มีให้ที่ให้เก็บเขาก็ต้องมาปลูก แล้วก็มีคน หมู่บ้านแถวๆเนี่ยที่เขาทำไม้กวาดขายอย่างเดียวมารับซื้อ นะเห็นไหมมีใบไม้เปลี่ยนสีเลยอันนี้เปลี่ยนทั้งต้นเลยนะ เปลี่ยนทั้งต้นเลย ปลูกเยอะอยู่นะเนี่ย เป็นสวนต้นเลาเลย ต้นเป็นอย่างนี้ ให้ดูใกล้ๆ นี่ เจอแล้วต้นที่มีดอก เนี่ยพอนึกภาพออก FC นึกภาพออกไหมว่าเวลาเขาเต็มที่เนี่ย มันจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหม ก็เอานี่ไปตากแดด แล้วก็เหยียบไอ้ที่มันเป็นฝอยๆขนๆมันก็จะหลุดออกมา หลุดมันก็เอาต้นมันมาทำเป็นไม้กวาด บางคนไม่เห็น นี่แหละ เขาเรียกต้นไม้กวาด ของแท้ของแท้ หายด้วยชัดเลย มันเหมือนต้นไผ่เล็กๆนะ เขาเป็นป้องเหมือนต้นไผ่เล็ก